ว่าที่ครูสังคมเขาคิดว่าสาระไหนยากที่สุด ไปดูกันเลย ครูชิเต้คิดว่าสาระไหนคะ
ประวัติศาสตร์ครับ
ครูพี่แชมป์คิดว่าสาระไหนคะ
เศรษฐศาสตร์ครับ
ครูแตงโมคิดว่าสาระไหนคะ
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ครูพี่บุ๋มคิดว่าสาระไหนคะ
ศาสนาครับ
ครูพี่เอิงคิดว่าสาระไหนคะ
สาระประวัติศาสตร์ค่ะ
ครูพี่ยูคิดว่าสาระไหนคะ
ศาสนาและวัฒนธรรมครับ
และทุกคนล่ะคะ คิดว่าสาระไหนยากที่สุด คอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะ แอดมินรออ่านอยู่
ทำไมการเรียนวิชาสังคมมันยากจังเลยนะ มีตั้งห้าสาระ ทั้งสาระนู่นนี่นั่น แต่ถ้าหากเรากำหนดมาตรฐานการเรียนรู้และกำหนดตัวชี้วัดได้อย่างชัดเจน มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนหรือเปล่านะ เอ๊ะ มาดูกัน
สาระการเรียนรู้วิชาสังคมแบ่งออกเป็น 5 สาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง ได้แก่ 1. สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม และจริยธรรม มาตรฐานการเรียนรู้ 1. เข้าใจหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ และเห็นถึงความสำคัญของศาสนาในการดำรงชีวิตประจำวัน 2. ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีลธรรม จริยธรรม และหลักธรรมคำสอนของศาสนา มาตรฐานตัวชี้วัดที่ 1 อธิบายหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือได้ ปฏิบัติตามหลักคุณธรรม จริยธรรม เช่น ความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ และการช่วยเหลือผู้อื่นในการดำเนินชีวิตประจำวัน
สาระที่ 2 หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ จะประกอบไปด้วย เข้าใจสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นในสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบของครอบครัว โรงเรียน และสังคม ตัวชี้วัดจะประกอบไปด้วย บอกสิทธิและหน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมืองที่ดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบและแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่น และแสดงพฤติกรรมการอยู่ร่วมกันในสังคม ความสามัคคี และการเคารพวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
สาระต่อไปนะคะคือสาระที่ 3 สาระเศรษฐศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ของสาระเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือเข้าใจแนวคิดพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ ส่วนตัวชี้วัดนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อด้วยกันคือ 1. อธิบายแนวคิดนะคะ การออมและการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วน 2 รู้จักการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดและก็อดออมเหมาะสมนั่นเองค่ะ
4. สาระประวัติศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ เข้าใจและเห็นคุณค่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ และบุคคลที่สำคัญของประเทศไทย มาตรฐานตัวชี้วัด ระบุและเล่าเหตุการณ์ในอดีตที่สำคัญของไทยได้อย่างถูกต้อง บอกเล่าความสำคัญของบุคคลที่สำคัญในประวัติศาสตร์ ที่ส่งผลต่อสังคมไทยในปัจจุบัน
สาระต่อไปนะคือสาระสุดท้ายค่ะสาระที่ 5 สาระภูมิศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้จะแบ่งออกเป็น2หัวข้อด้วยกันค่ะคือ 1. เข้าใจลักษณะภูมิประเทศ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นค่ะ 2. เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่วนตัวชี้วัดนะคะคืออธิบายลักษณะพื้นฐานของภูมิประเทศในท้องถิ่น และที่อยู่อาศัยค่ะ 2. บอกวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และ 3 นะคะคือแสดงพฤติกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะวิชาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือวิชาศาสนาสากลนั่นเองนะคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าศาสนาสากลมีศาสนาอะไรบ้าง
รู้ค่ะ
มีศาสนาอะไรบ้างคะเลดา
ศาสนาพุทธค่ะ
แล้วก็
ศาสนาคริสต์ค่ะ
ก็มีอะไรบ้างคะ
อิสลามแล้วก็พราหมณ์ฮินดูค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีสี่ศาสนานี้นะคะ แล้วก็ศาสดาของศาสนาพุทธนะคะก็จะคือศาสดาพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูและศาสนาอิสลามนะคะก็คือศาสดานาบีมูฮัมหมัดนั่นเองค่ะ ค่ะและมีใครตอบได้บ้างคะว่าหลักคำสอนของศาสนา แต่ละศาสนาเนี่ยมีอะไรบ้างคะยกมาแค่สองศาสนาก็ได้ค่ะ
นะคะก็คือมุ่งเน้นให้ศรัทธาและอุทิศตนต่อประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าค่ะครู
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะไลลา
ศาสนาพุทธนะคะก็คือมุ่งสอนให้ทำความดีละเว้นความชั่วแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้และการกำหนดตัวชี้วัด จะเห็นได้ชัดนะคะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ผู้เรียนได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากการเรียนคาบเมื่อกี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ เออเอาไม่ได้ไหม
ได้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 เอาเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวค่อยตัดอ่ะ
ทำไมการเรียนวิชาสังคมมันยากจังเลยนะ มีตั้ง5สาระทั้ง นักเรียนทำความเคารพ สวัสดี
ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น 2แนวความสำคัญการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เด็กๆรู้ไหมคะว่าศาสดาของแต่ละศาสนาเนี่ย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี